สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับของคุณยายวรนาถนะคะ สวัสดีเช่นเก่า สวัสดีเช่นเดิมค่ะ วันนี้คุณยายวรนาถก็จะนำเรื่องเล่าเรื่องหลอน เรื่องตื่นเต้น หรือว่าที่มีเนื้อหาสาระมาให้แฟนคลับได้ฟังคือเก่าเหมือนเดิม ช่วงเช้าคุณยายวรนาถได้พากย์เรื่องเอง แม่ผู้สาวเป็นผีปอบ พ่อผู้บ่าวเป็นหมอธรรม คือภาคช่วงเช้ามันร้อนมากเลยเนาะนี่พอตกมาช่วงบ่ายนี้คุณยายวรนาถ ก็เลยได้ฟีลกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็น เหมือนฝนมันจะตกนะก็เลยเอ้าลองกลับมาพากย์เป็นคลิปภาษาไทย ให้แฟนคลับได้ฟังคลิปนี้นะคะจะเป็น พากย์เป็นภาษาไทยนะคะ เพราะว่าแฟนคลับของคุณยายที่เป็นคนไทย ก็จะได้ฟังถึงกันทั่วหน้าเนาะ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับพี่ชายของคุณยายวรนาถเอง ซึ่งเป็นหมอธรรมแวว สมัยก่อนนู้นตั้งแต่สมัยพี่ชายของคุณยายนี่เขายังเป็นหนุ่มอยู่นะ17 18 ปีนี่แหละ ตามภาษาคนหนุ่มอะเนาะไปไหนมาไหนมันก็ไม่มีรถลานะ ทุกคนยังจะต้องใช้เท้าเดินอยู่ แต่แล้วพี่ชายของคุณยายเนี่ยแกก็ความที่เป็นหนุ่มของแกน่ะ อยู่ในอำเภอศรีบุญเรืองน่ะเขาจะจัดงานบุญบั้งไฟ พี่ชายของคุณยายก็ไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟกับเพื่อน ไปเที่ยวงานในบุญแกก็เดินเที่ยวงานตามภาษาคนหนุ่ม แล้วก็บังเอิญเดินไปชนผู้หญิงคนหนึ่งเข้า แกก็เลยขอโทษ พอหน้าแกน่ะแหงนไปมองหน้าผู้หญิง แกมีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนที่สวยมากเลย ชอบทันทีทันใดเลยอ่ะ คือกามเทพแผงสอนน่ะ คือรักแรกพบตอนนั้นเลยแกบอกผู้หญิงอะไรทำไมสวยจัง ยังไงก็ต้องตามจีบให้ได้ แกก็ตามจีบเลยนะ มีความรู้สึกว่าผู้หญิงเขาก็ชอบกลับอยู่เหมือนกันนะ ก็คุยกันไปคุยกันมาจนนู่นแหละ งานเลิก ถามผู้หญิงว่า บ้านของน้องน่ะอยู่ไหน อยู่ วันหลังพี่จะได้ไปเที่ยวหาที่บ้านบ้างอะไรนะ ทางฝ่ายผู้สาวก็เลยบอกว่าอำเภอศรีบุญเรืองนี่แหละ เสร็จงานบุญบั้งไฟ พี่ชายของคุณยายก็เลยกลับมา พอมากลับมาบ้านนี้ก็จิตใจนี่ก็ไม่เป็นอันกินอันอยู่แล้วไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คิดเห็นหน้าแต่ผู้สาวที่เจอกันอยู่ในงานบุญบั้งไฟ แกก็เลยไปที่นี่ ไปตามคำที่ผู้สาวบอกว่าอยู่ในศรีบุญเรือง เดินไปนู่นแหละจากบ้าน ของตัวเองเดินเท้าไปศรีบุญเรือง พอไปถึง ก็ไปเจอบ้านผู้สาว ไปถึงหน้าบ้านของผู้สาว ก็เดินขึ้นบันได ไปเห็นแม่ผู้สาวนั่งอยู่ ทางฝ่ายผู้สาวก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ เสร็จแล้วแกก็เห็นแม่ผู้สาวนั่งอยู่ แกก็ยกมือไหว้เนาะ ตามธรรมเนียมประเพณีบ้านเรา ไปลามาไหว้ แกก็ยกมือไหว้ ทางฝ่ายแม่ผู้สาวนี่ก็ยกมือไหว้ตอบนะ แล้วผู้หญิงนี่ก็เลยเดินไปตักน้ำใส่ขันเพื่อจะมาให้ผู้บ่าวนี่ดื่มน้ำ เสร็จแล้วทางฝ่ายแม่ผู้หญิงนี่ก็เลยคุยกับผู้บ่าวนี่ว่า บักลาเจ้าเป็นคนมาจากไหน เป็นคนหมู่บ้านไหน แล้วเป็นลูกเต้าเหล่าใครหรือ เขาถามพี่ชายของคุณยายอะนะ พี่ชายคุณยายเลยบอกว่า ผมเนี่ยอยู่บ้านโคกล่ามนี่เอง อยู่ฟากน้ำควยไปฝั่งนู้น เป็นลูกของหมอทำรถ พอ แม่ของฝ่ายหญิงได้ยินคำว่าเป็นลูกชายหมอทำรถนี่ ผู้หญิงคนเนี้ยหน้าเปลี่ยนสีทันทีเลย ตานี่ขมึงใส่พี่ชายของคุณยาย ชี้มือเลย มึงมาทางไหน มึงไปทางนั้นเลย มึงลงจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ <laughs> ด่าแหลกลานเลย พอรู้ว่าเป็นลูกชายหมอทำรถนี่ ไล่ลงเรือนทันทีทันใดเลย พี่ชายของคุณยายเขาก็งงอะนะว่า ไล่ทำไมเขาพูดไปแค่นี้เขาพูดผิดอะไรเหรอ ถึงกับไล่เขาลงบ้านนะ ช่วงนั้นลูกสาวก็เลยถือขันน้ำมาพอดีนะ ลูกสาวก็เลยบอกว่าเอาแม่ ไปไล่เขาลงบ้านเราทำไม ไปไล่เขาหนีทำไม เขายังไม่ได้ พูดอะไรสักคำหนึ่งเลย เขายังไม่ได้ด่าแม่เลย แม่ไปไล่เขาทำไม ทางฝ่ายผู้เป็นแม่ก็เลยบอกว่า มึงก็เหมือนกัน มึงหยุดพูดเลย กูไม่ให้พวกมึงสองคน รักกัน แล้วกูก็ไม่มีทางที่จะให้พวกมึงสองคนแต่งงานกันเป็นอันขาด มึงลงจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้ มึงมาทางไหน มึงไปทางนั้น ด่าพี่ชายของคุณยาย เสร็จแล้วพอแกโดนไล่เนาะ แกก็รีบลงจากบ้านอย่างงุยงงอ่ะ ลงมาน่ะ เสร็จแล้ว ก็เดิน มาจากศรีบุญเรือง มาถึงบ้านตัวเอง แกก็เดินด้วยความคิดในใจนะคิดด้วยความที่อดจะสงสัยไม่ได้นะว่า กูพูดผิดอะไรว่าทำไมถึงขั้นไล่ลงบ้านแบบทันทีทันใดเลย พอมาถึงบ้านกำลังเดินเข้ามาในบ้าน เห็นตาทวด กำลังนั่งเหลาตอกอยู่นะ ตาทวดนั่งเหลาตอกต๊อกก๊อกงอกอยู่ แกก็นั่งหันหลังนั่งเหลาตอกอยู่เนาะพี่ชายของคุณยายก็เลยถามตาทวดบอกว่า พ่อรู้จักไอ้ส้นจอยไหม คำว่าส้นนี่ ทางศรีบุญเรือง เขาเรียกใช้แทนคำว่าตาทวดนะคะ แต่ทางศรีบุญเรืองเขาจะเรียกว่าส้น จะเป็นคำแทนเรียก สำหรับคนที่แก่แล้วอายุมากแล้วนะเขาจะไม่เรียกทวด เขาจะเรียกว่าส้น ทางศรีบุญเรืองอ่ะ นี่แหละ พี่ชายของคุณยายก็เลยถามตาทวดบอกว่าพ่อ รู้จักส้นจอยไหม ตาทวดก็เลยบอกว่า ทำไมเหรอรู้จัก ส้นจอยน่ะ ลูกสาวเขาสวยสวย ผมเนี่ยไปจีบลูกสาวเขามาเดี๋ยวเนี่ย แต่โดนเขาไล่ลงจากเรือนมาไม่ได้สั่งได้ลาเลยไม่รู้เขาเป็นอะไรทำไมเขาถึงไล่ผมลงเรือนเขาแต่ผมน่ะรักลูกสาวเขานะพ่อ พี่ชายของคุณยายพรรณนานะ ทางฝ่ายตะทวดเล้าตอกงอกงอก พอได้ยินคำว่าลูกสาวส้นจ่อยแกก็โยนมีดกับไม้ไผ่ที่เหลาอยู่เลยโยนทิ้งเป้งเล้งแล้วก็หันหลังควับมาแกบอกว่าเฮ้ย ตะกี้มึงพูดอะไรนะมึงพูดให้กูฟังใหม่หน่อยสิ พี่ชายของคุณยายวรนาถก็เลยบอกว่า เนี่ย ลูกสาวส้นจ่อยนะสวยสวยผมรักเขาผมไปจีบเขาแต่ผมน่ะโดนไล่ลงออกจากบ้าน อย่างไม่ได้สั่งได้ลาเลยไม่รู้เขาเป็นอะไรผมไม่เข้าใจ เสร็จแล้วตาทวดเลยบอกว่า มึงไม่ต้องไปเอามาเลยนะไอ้ลูกสาวส้นจ่อย มึงรู้ไหมว่าแม่น่ะมันเป็นผีปอบ กูไม่ชอบแนวผีปอบมึงไม่ต้องไปจีบลูกสาวบ้านนี้อีกต่อไปเลยนะกูไม่ชอบตาทวดด่าพอไปทางนู้นทางนู้นเขาก็ด่าลงเรือนพอมาเล่าให้พ่อฟังพ่อก็ด่าตอบอีกทีนี้พี่ชายของคุณยายวรนาถหูหนาตาแจ้งเลยตอนที่ตาทวดอธิบายให้ฟังนี่แหละว่าแม่ของผู้หญิงน่ะเป็นผีปอบนี่มันคือเหตุผลที่ว่าเขารู้เลยว่าทำไม เขาถึงโดนไล่ออกมาจากเรือนเพราะว่าคนสองคนน่ะ ญาติผู้ใหญ่น่ะคือเขาไม่ชอบกัน มาตั้งนานแล้วแต่เราไม่รู้ไงเพิ่งมารู้ตอนที่ผู้บ่าวผู้สาวนี่จีบกัน ทางฝ่ายญาติของผู้หญิงก็จีบกันทางฝ่ายญาติชายก็จีบกัน แต่ความรักนะก็ไม่ทำให้คนทั้งสองนี้จะแยกจากกันได้เขายังแอบไปหากันนะเวลามีการมีงานตามหมู่บ้านต่างๆผู้บ่าวผู้สาวเขาก็แอบ เจอกันแอบจีบกันอยู่ เขาไม่ได้สนใจทางญาติผู้ใหญ่ห้ามเลย จนทีนี้น่ะเรื่องมันก็เลย รู้ถึงหูผู้ใหญ่จนได้ทางฝ่ายผู้เป็นแม่ผู้หญิงน่ะ ยอมลงทุนน่ะเดินมาตั้งแต่จากอำเภอศรีบุญเรืองข้ามสะพานมา สะพานนี้มันเป็น สะพานไม้ต้นยาง แฟนคลับของคุณยายจำ เรื่องตอกทอยอาถรรพ์ได้ไหม คือต้นยางต้นเนี้ย ที่มันล้มอยู่ ฝั่งนี้แล้วก็พาดไปอีกฝั่งหนึ่งแม่น้ำอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นน้ำพวยน่ะมันจะเป็นสะพานอัตโนมัติน่ะนี่แหละคนที่ไทยบ้านเขาไต่ข้ามไปข้ามมาเขาก็ใช้ขอนยางขอนนี้แหละไต่ส้นจอยเนี่ยเขาก็เดินมาจากศรีบุญเรืองมาไต่ขอนยางขอนนี้แหละเพื่อข้ามมาบ้านของตาทวดเนี่ย พอข้ามมาถึงพอแกมาถึงบ้านตาทวดแกก็มายืนค้ำเอว ด่าตาทวดโดยที่แบบ ไม่ต้องตั้งหลักอ่ะคือมาถึงนี่ยืนค้ำเอวนี่ด่าเลยเจ้านะบอกลูกเจ้าเลยนะว่าไม่ต้องไปหาลูกสาวเขาอีกไม่ต้องไปหยิบลูกสาวเขาอีกยังไงอ่ะค่อยก็ไม่ให้ ลูกเจ้านะมาแต่งงานกับลูกค่อยหรอกเสร็จแล้วทางฝ่ายตาทวดแกก็โมโหแกก็บอกว่าเจ้าก็เหมือนกัน <laughs> ชี้หน้ากลับคืน เจ้าก็เหมือนกันเจ้าก็บอกลูกสาวเจ้าอย่ามาจีบลูกชายค่อยเหมือนกันค่อยก็ไม่ชอบเหมือนกันแหละแนวพวกเจ้านี่ค่อยก็ไม่เอาเหมือนกันด่ากันไปด่ากันมาก็โทษกันไปโทษกันมานะ เถียงกันอยู่ตั้งนานนะ คิดว่าจะได้วางมวยกันนะระหว่างไอ้คนทั้งสองเนี่ยคิดว่าจะได้วางมวยกันด้วยซ้ำก็เลยมีคนมาแยกออก ยายจ่อยนี่ก็เลยกลับบ้านแกไปตาทวดนี่แกก็โมโหนะว่า โมโหให้ลูกชายว่าทำไมห้ามแล้วไม่ฟังว่าไม่ให้ไปจีบลูกสาวยายผีปอบทำไมไม่ฟังตาทวดมีลูกเขยอยู่คนนึงแกไปทำงานที่กรุงเทพแกก็เลยบอกว่าให้ลูกเขยคนเนี้ยนำพี่ชายของคุณยายนี่ไปกรุงเทพไปทำงานด้วยเพื่อที่จะไม่ต้องให้เจอหน้าเจอตากับลูกสาวยายผีปอบนี่อีกเลยก็เลย เอาพี่ชายของคุณยายวรนาถไปทำงานที่กรุงเทพจากนั้นมันก็หลายเดือนผ่านไปยายจ่อยเนี่ย แกเป็นปอบแกก็ออกหากินทีนี้ออกอาละวาดก็เข้าไปกินร่างคนนู้นเดี๋ยวเข้าไปกินร่างคนนี้คนก็ตายเยอะนะจนผีปอบนี่แก่กล้า ก็ไม่มีใครปราบได้ พอกินคนเยอะๆเข้าผีปอบก็แก่กล้าทีนี้มีอยู่วันนั้นน่ะผีปอบตัวเนี้ยไปเข้าไปสิงร่างผู้หญิงคนหนึ่ง ไปหาหมอทำไหนเขาก็ ไม่มีใครปราบปอบตัวนี้ได้แล้วก็ไป หาพระพระก็ปราบไปได้พระก็เลยบอกว่าพูดไปหาทำรถพุ่นน่ะปราบผีปอบทางญาติคนที่โดนผีปอบเข้าสิงก็เลยมาเรียกคุณตาทวดเรานี่แหละไปปราบผีปอบแกก็ชวนเพื่อนอีกคนนึงไป เดินข้ามสะพานขอนยางนี่แหละไปถึงศรีบุญเรืองพอไปถึงเรือนนั้น คนเต็มเลยนะผู้เฒ่าผู้แก่นั่งกันเต็มแล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิง ร้องห่มร้องไห้เสียงกรีดดังลั่นออกมาตาทวดก็เลยเดินขึ้นบันไดบ้านพอขึ้นไปถึง ผู้หญิงคนนั้นก็นั่งก้มหน้าตานี่ไม่มองใครไม่สบตาใครเลยก็นั่งก้มหน้าอยู่พอไปถึงตาทวดก็เลยท่องคาถาพอท่องคาถาประมาณบทท่องที่หนึ่งนี่แหละคนที่ปอบเข้าสิงร่างก็หัวเราะคิกคิกคิกขึ้นนะ หัวเราะเยาะนะหัวเราะแบบเย้ยหยันนะ แล้วก็พูดบอกว่ามึงมาหยังละดองมึงมาหยังล่ะ ถามตาทวดอะนะ เสร็จแล้วตาทวดก็เลยบอกว่าไอ้มึงเป็นใครมาจากไหนตาทวดถามผีปอบที่สิงอยู่ในร่าง เสร็จแล้วมันก็ไม่โต้ตอบนะมันก็หัวเราะคิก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 อีกแล้วมันก็บอกว่ามึงไม่ต้องมาไล่กูหรอกดอง กูไม่กลัวมึงหรอก มึงรู้ไหมขนาดลูกชายมึงอ่ะยังโดนกูไล่ตะเพิดหนีแล้วแล้วอย่างมึงนะมึงคิดเหรอว่ากูจะกลัวมึงยังไงกูไม่กลัวมึงหรอกดองกูไม่กลัวมึงหรอก ผีปอบตัวนี้แบบ คล้ายๆที่ว่ามันเล่ห์เหลี่ยมเยอะเสร็จแล้วเพื่อนของคุณตาที่ไปด้วยกันแกก็งงนะว่าเอ้าคนที่โดนปอบเข้าสิงทำไมอยู่ๆมาเรียกดอง คำว่าดองอะเนาะมันเป็นคำที่คนภาษาอีสานเขาคุยกันว่า ถ้าเกิด ทางฝ่ายหญิงแต่งงาน กับฝ่ายชาย ทางฝ่ายญาติผู้ใหญ่เขาจะเรียกดองหรือว่าเป็นเท่าเป็นดองกันนะเขาจะใช้แทนกันคำว่าดองนี่แหละผีปอบก็เลยเรียกคุณตาทวดนะว่าดองแต่จริงๆแล้วมันเป็นคำพูดที่แบบ เย้ยหยันน่ะ มันไม่ใช่คำพูดที่ออกมาจากจริงใจอ่ะเพราะว่า ปอบตัวนี้มันมีเลสในเยอะไง เสร็จแล้วตาทวดก็เลยบอกว่ามึงเป็นใคร มึงเป็นใครมาจากไหนมึงมาเข้าสิงร่างนี้ได้ยังไงมันก็ไม่สนใจนะมันก็หัวเราะกิ๊ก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 เสร็จแล้วตาทวดก็เลย คว้าดาบง้าวออกมา แล้วก็ สวดคาถาแล้วก็ฟาดลงไปตรงเนี้ยตรงหัวของคนที่โดนปอบเข้าสิงอะนะผีปอบโดนมีดดาบง้าวแค่นั้นแหละร้องลั่นเลยมันเจ็บมันก็บอกว่าโอ้ยยอมแล้วยอมแล้วอย่าฆ่าฉันเลยอย่าฆ่าฉันเลยนะเสร็จแล้วตาทวดเลยบอกว่ามึงเป็นใครมาจากไหนมันก็พนมมือสองข้างเลยนะผีปอบ มันบอกว่ายอมแล้วยอมแล้วอย่าฆ่าฉันเลยอย่าฆ่าฉันเลยทางฝ่ายไทยบ้านนะเขาเลยบอกว่า พ่อส้นพ่อส้นฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยพ่อส้นแรงเชียร์ชาวบ้านนะเขาบอกว่าให้ตาทวดดิฆ่าเลยฆ่าปอบตัวนี้เลยไม่ต้องเอาไว้มันกินคนมาเยอะแล้วนะ แต่ผีปอบตัวนี้ก็เลยบอกว่าอย่าฆ่าฉันเลยฉันกลัวแล้วปล่อยฉันไปเถอะ ทางฝ่ายตาทวดก็เลยบอกว่าแล้วแกเป็นใครมาจากไหน ผีปอบเลยบอกว่าอย่าให้ฉันต้องบอกเลยมันเป็นเรื่องที่น่าอายถ้าบอกไปฉันก็อายผู้คนฉันไม่กล้า ถ้ามึงไม่กล้าตาทวดก็ฟันดาบลงไปอีกมันก็กลัวมันเจ็บเนาะเสร็จแล้วมันก็เลยบอกว่าโอ้ย ไอ้ฉันน่ะก็คือส้นจอยนั่นแหละ นี่ตาทวดถึงได้รู้ว่าที่มาเรียกดองดองอ่ะที่ไหนได้เป็นแม่ ของผู้หญิงที่ลูกชายตาทวดไปจีบเมื่อหลายปีก่อนนั่นเอง มันก็เลยเรียกว่าดองดองอะนะ เสร็จแล้วจากนั้นตาทวดก็เลยบอกว่าคุยกันกับ ญาติคนที่โดนปอบเข้าสิงบอกว่ามีกะลามะพร้าวไหมกะลามะพร้าวที่เรากะลาแห้งนะที่เราใช้แล้วนะที่เราเอาเนื้อมันไปแล้วนะขออันนึง เสร็จแล้วทางญาติเขาก็เลยนำกะลามะพร้าวนี่มาให้ครึ่งหนึ่งพอแกได้กะลามะพร้าวมาแกก็มาครอบลงหัวเขาคนที่โดนปอบสิง ครอบไว้ตรงหัวเขาแล้วแกก็ท่องคาถามุบมิบมุบมิบนะพร้อมกับใบมีดโกนน่ะ ใบมีดโกนอันนึงแกก็เอา กะลามะพร้าวครอบตรงหัวเข่าไว้แกก็เอาใบมีดโกนนี่กรีดกะลามะพร้าวอ้อมเลยนะกรีดอ้อมรอบเลยแล้วแกก็ท่องคาถามุบมิบมุบมิบ เสร็จแล้วหลังจากนั้นพอท่องคาถาเสร็จเรียบร้อย แกก็เลย สาบน้ำมนต์สาบน้ำมนต์ใส่คนที่โดนปอบเข้าสิงนี่ก็ล้มตึงลงเลยนะ พอล้มลงก็เยี่ยวแตกเลยอ่ะ คือปอบมันออกจากร่างเราไปแล้วคือมันจะไปตามเยี่ยวเลยนะเวลาปอบมันออกจากร่างเลยถ้าเราบอกว่าเราปวดเยี่ยวหรือว่าเยี่ยวแตกนี่คือปอบมันออก พอฟื้นขึ้นมามาง่องมาแง่งนี่ขึ้นมาคือไม่รู้ตัวนะว่าตัวเองโดนปอบเข้าสิงเสร็จแล้วตาทวดก็เลยบอกว่าคอยดูนะพรุ่งนี้เช้าเห็นผลแน่นอนเดี๋ยวก็รู้ว่าใครน่ะเป็นผีปอบในหมู่บ้านเนี้ยมันโดนใบมีดโกนเกรียนผมจนเตียนแล้วทรงกระโปรงงุมหัวนะถ้าพรุ่งนี้เช้านะคนไหนเป็นทรงผมทรงกระโปรงงุมหัว ก็แสดงว่าคนนั้นเป็นผีปอบคือตาทวดเอาใบมีดโกนเกรียนมันก็จะคล้ายกะลาครอบหัวนะทรงนั้นเลย แล้วหลังจากนั้นตาทวดก็ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยก็ผูกแขนแล้วก็อุดรูให้ผู้หญิงคนนี้ก็เพื่อกันปอบไม่ให้เข้าสิงร่างตาทวดก็เลยกลับ ตกตอนเช้ามาใครบ้านในอำเภอศรีบุญเรืองเขาก็พากันจ้องคอยดูนะว่า ใครว่ามันเป็นผีปอบใครตัดผมทรงกะลางุมหัวก็ไม่เห็นมีใครนะเสร็จแล้วมันจะมียายแก่อยู่คนหนึ่งคือยายส้นจ่อยนี่แหละคือแกไม่ยอมออกจากบ้านเลยชาวบ้านก็สงสัยว่ามันต้องเป็นส้นจ่อยนี่แน่ๆเลยที่เป็นผีปอบเนี่ยเพราะว่า ตั้งแต่หมอทำรถมาไล่อ่ะคือแกไม่ยอมออกจากบ้านเลยอ่ะแสดงว่า ต้องเป็น ส้นจ่อยนี่แหละเป็นปอบแล้วมีอยู่วันหนึ่งแกโผล่ออกมายังไงไม่รู้แกลืมตัว3 วันให้หลังอ่ะ แกเผลอเดินออกมาจากชานบ้านไทยบ้านเขาก็เห็นยายส้นจ่อยนี่ทรงกระโปรงงุมหัวนี่เลยครอบนี่เลย ครอบกระโปรงงุมหัว แล้วผมที่มันโดนใบมีดโกนนะมันก็มาล้อมมาแหลมเนาะอันยาวมันก็ยาวอันสั้นมันก็สั้นใบมีดโกน กรีดเอานะไทยบ้านเขาพอเขาเห็นอย่างนั้นเขาก็เลยรู้เลยว่าส้นจ่อย เป็นผีปอบโดนหมอทำตัดทรงผมกระโปรงงุมหัวให้นะ นี่แหละเหตุผลว่าทำไมส้นจ่อยนะเขาถึงเกลียดนักเกลียดหนาว่า เกลียดพี่ชายของคุณยายนะคือไม่ให้ยอมมาแต่งงานด้วยนะเพราะว่า ตาทวดนะเคยทำให้เขาขายหน้าครั้งหนึ่งไว้ไง เพราะว่าตาทวดนี่เขาไม่ฆ่าปอบแต่เขาทำให้ขายหน้าไงพอส้นจ่อยที่เป็นปอบนะพอแกโดนขายหน้าแกก็เลย เกลียดตาทวดนี่ไม่หายเกลียดจนยันมาถึง เกลียดมาถึงพ่อแล้วก็รวมมาถึงลูกชายคือคนในครอบครัวนี่มึงไม่ต้องมานับร่วมญาติกับกูเลยอะไรประมาณนี้เลยนะพูดถึงเนาะว่า หมอธรรมกับผีปอบนี่ มันก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วเนาะตั้งแต่เราอ้าปากพูดขึ้นมานี่มันก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วยิ่งแม่ของผู้หญิงนี่มาเป็นผีปอบแล้วฝ่ายทาง พ่อของผู้ชายมาเป็นหมอธรรมนี่คือยังไงมันยังไงยังไงมันก็ไปกันไม่ได้ต่อให้ผู้หญิงกับผู้ชายเขารักกันแค่ไหนมันก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลยที่จะแต่งงานกันเพราะว่ามันขัดกันมากเลยระหว่างธรรมกับปอบไงแล้วธรรมก็เป็นธรรมปราบผีปราบผีปอบอะไรอย่างเงี้ยมันเข้ากันไม่ได้ ก็คือสรุปแล้วน่ะ พี่ชายของคุณยายก็ไม่ได้แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้เลยนะด้วยการกีดกัน ระหว่าง ญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายคือมันเข้ากันไม่ได้อะตั้งแต่นั้นมาต่างคนก็แต่งงานมีครอบครัวสมัยก่อนนี่เนาะถ้าพูดถึงว่าการที่ผู้ใหญ่เขาไม่ถูกกันการที่ผู้ใหญ่เขาไม่ชอบคอกันนี่คือคนบ้านเราสมัยก่อนนี่เรื่องนี้มันจะเป็นการจริงจังมากเลยนะ คือแบบถ้าฝ่ายหญิงไม่ชอบญาติฝ่ายชายญาติฝ่ายชายก็ไม่ชอบญาติฝ่ายหญิง มึงอย่าหวังเลยนะว่าจะได้แต่งงานกันมันจะเป็นไปไม่ได้เลยมันจะต้องแตกแยกกันไปข้างหนึ่งอะไรประมาณนั้นเลยนะคนเฒ่าคนแก่สมัยนั้นน่ะมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะทางฝ่ายพี่ชายของคุณยายวรนาถว่าสมัยก่อนนี่มันแข็งมากคือเขาไม่ยอมอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นสมัยนี้นะกูพาหนีแน่นอนไม่รักก็ไม่รักไม่เอาก็ไม่เอากูจะพาหนี กูไม่สนหรอกถ้าเป็นสมัยนี้พี่ชายของคุณยายพูดนะแกพูดแล้วแกก็หัวเราะมันเป็นเรื่องคล้ายๆที่ว่า บุพเพสันนิวาสถ้าคนเราเกิดมาถ้าไม่ใช่เนื้อคู่กันแล้วเนี่ยยังไงยังไงมันต่อให้รักกันจะตายมันก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลย แต่ถ้าใช่เนื้อคู่กันแล้วน่ะมันก็ไม่แคล้วกันอยู่ไกลแค่ไหนมันก็ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาหากันใช่ไหมคะท่านผู้ฟัง อันนี้คุณยายวรนาถเชื่อเลยนะไอ้เรื่องเนื้อคู่นี่ ว่าถ้ามันไม่ใช่ของเรายังไงยังไงวันหนึ่งมาอยู่กับเราแล้วมันต้องไปหรือว่าแทบจะไม่มีโอกาสที่จะมาอยู่กับเราเลย ถ้าเป็นของเราอ่ะยังไงมันก็อยู่กับเราวันยังค่ำ อันนี้คุณยายวรนาถเชื่อเรื่องเนื้อคู่เลยนะคะเรื่องนี้เนาะ ผิดตกบกพร่องยังไงคุณยายวรนาถก็ขออภัยแฟนคลับณมาที่นี้ด้วยนะคะคือเรื่องแม่ของ ผู้หญิงเป็นผีปอบ พ่อของผู้ชายเป็นหมอธรรม